Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the
อ๋อ ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะครับนี่
พี่ของ
จากคู่นะคะ ขออนุญาตดูบัตรประชาชนนะคะ
สวัสดีครับ
คุณ
แปะเอ้ยแชมเปญแชมเปญแชมเปญใช้มาตรการสูงสุดให้กับคนนี้หน่อย
ช่างเขากำลังไปแล้ว
เธอยังเข้ามาวนเวียนอยู่ในความฝันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่บอกเลยวันนี้
อะไรปิมไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิแคนดี้ไปไหนแล้ว
เอาแคนดี้ไปไหนอ่ะ
แคนดี้อยู่ไหนอ่ะ
ในจะเออในอยู่กับลิทาครับผม
ไม่เป็นไร
กับดำ
มีเองอยู่ช่วยอ่ะพี่ก็อุ่นใจแล้วพี่ไปแล้วแค่นั้นแหละ
อ่ะนะคะนะ
อ่ะครับครับ
ขออนุญาต
มันจะอร่อย
เบิก
ใส่น้ำมัน
ปากฉลาม
ผู้ชายไปเคลียร์หัวกันไหม
เพราะว่าเผื่อเอามาเคลียร์หัวให้
มีแบบว่า
ได้ครับได้ครับนี่เราได้เลยครับ
ไม่มีเลยค่ะเนี่ย
เงียบอยู่พักเมื่อกี้เห็นเงียบเลย
เป็นเดียวเลยแบบนี้
เดี๋ยวเคลียร์ให้มาบัตร
ไอ้ปิม
ครับพี่ครับพี่
เธอยังเข้ามาวนเวียนอยู่ในความฝันยาว
ครับว่าไงอลิส
เดี๋ยวคุณเอลทำหน้าที่ตรงวอต